วันนี้ ผมไม่รู้ว่าจะเป็นไปได้ไหมแต่วันนี้ผมจะให้เพื่อนผมเล่น Minecraft เพราะฉะนั้นก็ G Game Mode โอ้โห Game Mode เธอไป โอเค
ที่ผมไม่เคยเห็นช่อง
มาดูซิว่าเพื่อนผมจะเล่นได้ไหม โอเคนั่งนี่
เออสมัยใหม่ใช่ไหม จริงเหรอ โอ้ ถามจริง กระ
เธอพูดสิเธอบอกเธอพูดไม่เกี่ยวนะแต่บอกคนที่พูด
ขโมยมาเฮ้ยไม่อยาก คือฉันหาไม้ได้ปะ
ผมไม่รู้เนอะเพื่อนผมจะเล่นได้ไหมแต่ผมจะช่วยเขาทริค
อ้าว อ้าว
นะเบิ้ล กด W เพื่อเดี๋ยวฉันต้องใช้ไม้กด W ต้องมีตัวช่วย
โอ้
ตัวเธอออกมาใช่ไหมคะ
นั่นนั่น ไม้
หมุนเนี่ยตรงนี้ก็ได้ เนี่ยตรงนี้ก็ได้ กดคลิกซ้ายอัน อีกอันอีกอันใจก็ต้องไปน้ำ อย่างน้อยเธอต้องการอย่างน้อย
ดีนะฉันเคยดูคนเล่น Minecraft มาก่อนอะ
เป็นตัวช่วยผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เธอต้องการสักหนึ่งอันเธอต้องการไม้สักหนึ่งอันไม้หนึ่งอันมันจะไม่พอเธอการทำจริง เธอทำดาบมันก็ยิ่ง
ฉันจะเอาไปต่อยตัวลิมนะ
ตอนนี้ผมไม่เข้าใจแล้วว่าเพื่อนผมจะเล่นได้ไหมเพราะว่านี่มันเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้เลยก็นะเพื่อนผมไม่เคยเล่น Minecraft ในคอมเพื่อนผมทำดาบ ผมไม่อยากจะพูดเลยนะแต่ผมไม่อยากจะพูดเลยนะแต่ผมไม่อยากเห็นอะไรอย่างนี้ด้วยซ้ำแต่ยังไงมันก็เพื่อนผมอะ โอ้ สงสัยก็น่าต้องใช้เป็น audio carrier เนาะ วันนี้ให้ไมค์กับให้เสียงพูดกับเพื่อนผมเพราะว่าผมเชื่อเขาจะอะไรได้ไหมแต่ ผมใช้ของตัวเองแล้วขุด กด W A S C ฉันมีแนะนำเดินอย่างนี้แล้วเธอก็หันมันจะยิ่งดีกว่าเยอะ ผมไม่รู้ว่าเพื่อนผม ข้าวโพดฉันมีเป้าหมายนะ เธอต้องสร้างบ้าน สร้างบ้านสักหนึ่งหลัง ห้ามขโมยบ้านลุง
โอเค
สร้างบ้านอย่างน้อยได้หนึ่งหลัง ไม่ใช่ดินนะ เธอสร้างบ้านแบบไหนก็ได้
ลุงเขาหายไปไหน
เอาอยู่นู่นไง
โอ้ยอยู่ในบ้าน
ผมไม่รู้ว่าเพื่อนผมจะเล่นเกม Minecraft ได้ไหมแต่ผมก็ลองไปก่อน มันอาจจะได้ โอเค แค่นั้นแหละ ผมยังไม่รู้ด้วยว่าเพื่อนผมจะเล่นได้ไหมแต่ผมก็ลองไป ข้าวโพดเธอขุด บอกเลยเธอคลิกขวาในการวางบล็อก แล้วก็กดคลิกซ้ายในการขุดบล็อก โห
ไม้ โดนแล้วไม้ น่าจะไม้นั้น
ข้าวโพด
ว่า
เอาจริงแล้วผมเชื่อเขาว่าข้าวโพดฉันบอกก่อน เธอนี่เล่นเป็นไหมเนี่ย
ก็โอเคเขาเล่นอะ
เออ กด double กด space เค
แต่ผมก็จะเล่นเพราะการเขาบอกให้ผมเล่น ไม้
เธอกดตรงนี้ ในการขุดไม้ แล้วก็กดตัว
ในโลก
E กดนี้ กดไอคอนนี้
แต่ฉันยังไม่ต้องการค้าเพื่อนฉันต้องการตัดก่อน
โอเคเราเท่ากับเพื่อนผม เขายังลุ้นในการเล่นอยู่เพราะคลิปของผม ก็น่าจะแค่นั้นแหละ เดี๋ยวระหว่างนั้นผมจดช่องผมก่อน ผมไม่รู้ว่ามันจะดีไหมแต่ ผมไม่รู้อะ ผมไม่รู้ว่ามันจะดีไหมแต่
ว่า ฉันไม่ต้องการที่วางเมาส์นะ
เธอทำ pickaxe เธอกด เธอทำ pickaxe
ใช่
เธอเอาอันนี้กดก่อนแล้วก็กด โอเค ผมเช็คช่องผมก่อนแล้วเพื่อนผมนั้นกำลังคิดในการเล่นเกมอยู่เอาจริงเขาก็ยังทำดีอยู่นะ
โกเลม โกเลม เอาสติ๊กไป
ผมไม่รู้ว่าจะอะไรแต่ยังไง
ฉันไม่สร้างบ้านดีๆหรอกนะ
เธอจะสร้างบ้านที่เล็กที่สุดใช่ไหม
จะสร้างบ้านใต้ดินอยู่แล้ว
ใช่งั้น
ข้ามไม่เอา
เธอไม่มีที่ขุดเลยเหรอข้าวโพด
นะ กำจัดให้หมด
โอ้ เพื่อนผมก็อย่างนี้แหละครับ นี่คือผู้เล่นใหม่เล่น Minecraft ดีไร ข้าวโพด ข้าวโพด
คือฉัน
เดี๋ยว อันนี้น่าจะเป็นหนึ่งในวิดีโอที่ทำง่ายสุดเพราะว่าผมก็แค
ก็คือนายใช้ฉันยังเพิ่งทำได้
่ สอน ในเมื่อเพื่อนผมเขา อันนี้แล้วผมก็เลยบอกว่าจะให้ กับในเมื่อผมจ่ายเขาแล้วเดี๋ยวผมให้เขาเล่น เดี๋ยวข้าวโพด ใช่
ไม่เป็นไร ให้เงินนายนะเพื่อน
ทำไมเพื่อนผม ข้าวโพดจะสร้างบ้านอะไรเนี่ย มันไม่เหมือนบ้านใต้ดินเลยมันเหมือนถ้ำ ที่คนกำลังสร้างอยู่ มันเหมือนบ้านของเกย์ เดี๋ยวผมไม่ได้พูดขนาดนั้นนะ
แต่คือฉันจะ ตกชาวบ้านก็ได้นะฉันไม่ว่า ฉันไม่ คือทำอะไรนั่นอ่ะ เฮ้ย
เพื่อนผมน่าจะรู้ในการเล่นหรอกโอ้เพื่อนผมรู้อยู่แล้ว
ก็คือจะตาย เดี๋ยวฉันพาไปดูทางเข้าบ้านฉัน
เพื่อนผมได้สร้างบ้านแล้วผมมาดูสิ พอเกมได้หรือยัง พอเกมได้หรือยัง เกมพอได้หรือยังข้าวโพด
คือฉันจัดให้คนอื่นโกเลมอยู่ไหนอะโกเลมโกเลมโกเลม
วิดีโอน่าจะมีแค่นี้แหละครับไว้เจอกันใหม่ข้างหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย